นี่ครับสำหรับการจุดเตานะครับ
แม่สั่งตอนนี้เลย
สูตรการจุดเตานะฮะนี่
กระบะ แม่ขอเป็นแบบกระบะ แม่ก็เอาลูกโป่งด้วยนะ
รอถ่านติดก่อนถ่านติดแล้วก็ใส่
ขอลูกโป่งด้วย ขอลูกโป่ง
นี่ครับจานโอสูตร ทำอะไรครับเนี่ยขวดราชาเนี่ย
เสร็จแล้วขาวกิน
นี่ ไก่ที่หมักไว้นะครับสูตรลับเฉพาะ ยังไงเรากิน
เน่า
เน่าใช่ไหม ไก่อบปี๊บ ร้อนไหม ข้างเตา
ไม่
ร้อน
เย็น ไก่เย็น
มะเข้าให้ นี่ สุดยอด ไก่เม็ดด้าม เสร็จแล้วก็ นี่
เดี๋ยวปัด สมดุลกัน
ถ้าไม่มีปี๊บก็ไม่เรียกว่าไก่อบปี๊บ ไปแล้ว นี่ครับ ใช้เวลาอบกี่นาทีกี่ชั่วโมง
40 นาที
แล้วเราจะมาดูกันใช่ไหมว่าไก่จะเป็นไง
ใช่ไม่สุกก็อบเพิ่มแค่นั้นแหละ
ไก่อบปี๊บ นี่นะครับ ถึงเวลาแล้วเราจะมาดูว่าไก่จะเป็นยังไง โอ้โหสี เป็นไงล่ะ
อลามชาม นะขั้นตอนสุดท้ายการลมควันครับ
การลงควันขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะมีขั้นตอนสุดท้าย ดูสีไก่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายการลมควัน นี่ไงล่ะ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
กากมะพร้าว
กากมะพร้าวที่เอาไปทำกะทินะฮะ
จะได้หอมๆ ควันลมควันลมควันคนยากแล้ว ไล่ยุงครับ ไล่ยุงไล่ยุง เอาละครับเราลมควันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ถึงเวลาเปิด ไก่ ไก่จริงๆ ว้าว
โอ้โหควันเยอะมาก
ได้ไก่เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่แหละครับ ไก่ อบปี๊บลมควัน ของจริง
Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we met.